ครับก็ขอสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้มาถอนมันเด้อพี่น้องเด้อพูนรถไถพี่น้อง นะครับผมรถไถ นะครับถอนมันถอนมัน ถอนมันพันระยองเจ็ดสองเด้อพี่น้องเด้อ พันระยองเจ็ดสองนะครับผมพูน นี่หัวเพื่อนพี่น้องเบิ้งหัวเบิ้งหัว นะครับผมหัว โอ้หัวพอได้อยู่เด้อพี่น้องแต่บ่ค่อยดกครับผม มันพาแรงเด้อพี่น้องนี่มันพาแรงนะครับผมมันเก่าเดือน นะครับหัวก็ถือว่า สุดยอดเลยครับผม ยาวเป็นเม็ดเลยพี่น้องนี่ <laughs> ยาวเป็นเม็ดเลยพี่น้องนี่ยาวเป็นเม็ดเลยครับผมนี่นี่คือเจ็ดสองเลยครับเด้อ สุดยอดเลยครับผม ลุงทองมากูมันเด้อมานี่ นี่มันระยองเจ็ดสองครับผมนี่ เมื่อวานก็ตัดต้นนะครับมื่อนี้ก็ กูนะครับมื่อนี้ก็กูนะครับผม ครับผม อากะประมาณนี้แหล้วพี่น้องพูนรถไถ ไง นะครับผม ไถกุงตรงกุงตรงอยู่พุ่นแหละ <laughs> นะครับผม หัวก็พอได้อยู่ครับพี่น้องหัวก็พอได้อยู่ เนาะ ครับผมแดดแดดก็คงจะฮ้อนคือเก่าแหละพี่น้องมื้อนี้แดด สามสิบหกสามสิบแปดคือเก่าแหละครับองศา นะครับอ่ะก็ ประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวลุงทองขอ เก็บมันก่อนเนาะครับผม แดดสีฮ้อนพี่น้อง ขอสวัสดี สำนีก่อนครับผมสวัสดีครับ